นี่ครับบัดวิธีปลูกผักด้านพี่น้องหน้าฝนพี่น้องปลูกผักหน้าฝนขายครับ นี่ครับยางรถเก่าๆพี่น้องล้อละสิบบาทพี่น้องนะครับ ที่เขาจะขาย โลแล้วครับไปซื้อมาล้อละสิบบาทพี่น้อง แล้วก็ซื้อซื้อกระเตอมาอันนึงพี่น้องนี่ครับกระเตอแบบนี้ครับ แล้วก็มากรีดพี่น้อง นะครับกรีด นะครับ กรีด กรีดนี่แหละครับกรีดกรีดออกกรีด กรีดง่ายๆแหละครับพี่น้องคมมันก็ออกครับกรีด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 อ้อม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  กรีดอ้อมเลยอ้อมไปเลยนะครับอ้อม พออ้อมมาแล้วครับกรีดอ้อมมาแล้วเขาก็ เขาก็เอางัดออกนี่สิครับนี่ครับกรีดแล้วครับนี่ครับ นี่ครับกรีดแล้วแล้วครับนี่ครับ กรีดแล้วแล้วเขาก็เอาดินใส่พี่น้อง ว่างเอามาว่างใส่พี่น้อง ว่างใส่ดินสิครับพี่น้องเขาก็ ก้นดินครับพี่น้องก้นดินนี่ครับ ดินดิน ดินผสมฝุ่นพี่น้องนี่ครับผสมฝุ่นขี้หมูหรือขี้งัวก็ได้ครับพี่น้อง นี่ครับคลุกคลุกคลุกกันให้เข้ากันพี่น้องเทเลยพี่น้อง นะครับปลูกเขาจะปลูกเล็กกับว่างเลยครับว่างแต่กับคลุก เทเลยพี่น้อง เทลงไปครับเทดินลงไปครับ แล้วก็เอา ฝุ่นนี่ครับ ฝุ่นขี้หมูครับผมใส่ฝุ่นขี้หมูพี่น้องเทเลย คลุกผสมกันพี่น้องกับขี้ดินครับ ให้มันเต็มครับแล้วก็ปลูก ปลูกผักบัวครับพี่น้องปลูกบัวหน้าฝนครับปลูกเลยผักทุกผักเลยพี่น้องปลูกกินหน้าฝนครับ ปลูกง่ายๆพี่น้องให้มันคั่วง่ายครับมันยังบ่มีหยามอย่างครับ นะครับ มันก็คลุกให้มันเข้ากัน พอคลุก คลุกให้มันเข้ากันพี่น้องแล้วก็ปลูกแล้วก็ปลูกพี่น้อง ปลูกปลูกข้าวบัวพี่น้อง ต้นหอมครับ หอมแบงพี่น้องนี่ครับปลูกหอมแบง ซื้อเป็นโลมากครับปลูกปลูกครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวผมจะปลูกให้เบิ่งด้วยครับเด้อ นี่ครับนี่ครับพี่น้อง พอพอเขาคลุกแล้วๆครับเขาก็เอาน้ำหดครับ นี่ครับเอาน้ำบัวหดครับพี่น้อง หดทั่วๆครับ หดทั่วๆ หดให้มันเปียกพี่น้อง นี่ครับหดให้มันเปียกครับ พอเปียกแล้วครับปลูกผักบัวพี่น้อง นี่ครับผักบัวครับ ผักบัวเบงนะครับ นี่เลยครับ เห็นป่ะครับ แดดมันส่องครับผมบ่ค่อยเห็นบันได นี่ครับ นี่ครับเราบ่ได้เราบ่ต้องดูแลมันครับพี่น้องบ่ต้องหดกระบาล เพราะฝนมันตกพี่น้องหน้าฝนครับหน้าฝน เราบ่ต้องหดยากครับ มันขึ้นมันเองครับพี่น้อง ดูแลง่ายๆพี่น้อง นี่ครับปลูกแล้วๆถ้าเบิ่งว่ามันขึ้นนะมันครับเนาะสองอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วครับ นี่ครับเบิ่งดูตรงยางครับผมผมปลูกแล้วครับนี่ครับสองอาทิตย์ครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็คือสองอาทิตย์ครับพี่น้องมันขึ้นแล้วครับ ลกขายได้แล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับปลูกผสมผสานพี่น้อง นี่ครับ ปลูกได้เบิดทุกผักพี่น้อง นี่ครับอันนี้ขึ้นใส่ครับพี่น้องขึ้นใส่แล้วที่กินตุนก็ อีตู นี่ครับผมปลูกไว้ครับ ช่วงนี้ลกได้แล้วพี่น้องสองอาทิตย์แล้วครับ นี่ครับ ลกลกทรง ทรงเมคาได้แล้วครับนี่ครับ หกกรัมห้าสิบบาทพี่น้อง นี่ครับได้กำไรอยู่ด้วยครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ที่รอรถนี่นะครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับงามอยู่ด้วยครับบ่ต้องใส่ปุ๋ยพี่น้อง เพราะว่าเอาดินคลุกฝุ่นแล้วครับนี่ครับมันขึ้นเองมันครับ แต่ก็บ่ต้องรดน้ำครับพี่น้องฝนตกครับนี่ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ